มาครับสำหรับการ์ดที่ไม่ค่อยมีคนเล่นใน ranking นะ รอบนี้จะเป็นการ์ดดาวรุ่งนะครับ แต่ตัวที่เราจะเล่นเนี่ยไม่ใช่ลามินยามาลนะ แต่เป็นเอนดิกครับเด็กอายุ 18 คนนี้นี่เองทรงอย่างเฟี้ยวบราซิล น่าจะผิวมากๆแหละเพราะว่ามันเป็นบราซิลไง แล้วก็มีพลังแฝงเหนือชั้นนะสำหรับเอนดิกนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งตัวอื่นเนี่ยถ้าถามว่ามีน่าสนใจไหมก็มีเปาโลคูบาซี่นะลามินยามาล ลาเวียนี่ผมคิดว่าดูไม่ค่อยเฟี้ยวสักเท่าไหร่นะถ้า skill 3พลังงาน 4 ดาวเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยการนี้มันจะพลังงาน 4 ดาวนะอาจจะเป็นเหตุผลที่คนไม่ค่อยเล่นกันเนาะ แล้วก็เท้าอาจจะไม่ได้ดีมาก เดี๋ยวเราไปลองกัน วันนี้สำหรับเอนดิกครับการ์ด junior โอเค ผมได้ทำการ train เวลมาเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่า OVR เนี่ยเม็ดแดงอยู่ที่ 106 เลยนะครับ train มา 21 นะครับฝีเท้า 147 การยิง 126 นะครับ ส่งบอล 87 เลี้ยงบอล 139 ซ้อมร่างกาย 104 เด็กอายุ 18 มึงซ้อมร่างกาย 104 มึงจะเอาเรื่องไปไหนวะเนี่ย พลังงานเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อย 4 ดาวแต่ก็ต้องมาเล่นกันว่านาที 70-80 เนี่ยมันจะหมดแรงหรือเปล่านะครับ ส่วนท่า skill ก็ 4 ดาวก็ยังดีสามารถเล่นท่าได้นะครับ skill ผมอัพมาเป็นความคล่องแคล่ว 3 แล้วก็โต้กลับอีก 1 นะครับ เพิ่มความคล่องแคล่วกับความเร็วนะให้เอ็นดิกหน่อยนะครับ มันจะได้วิ่งฉีกๆหน่อย เวลาเจอกับกองหลังหรือว่าแบ็คนะครับ พลังแฝงก็อย่างที่บอกไปมีเหนือชั้นนะครับ ก็น่าจะส่งลูกตอกส้นได้สำหรับตัวนี้นะครับ work rate ดีสูงปานกลางเลยนะครับ ค่าพลังเนี่ยโอ้โหจะเห็นได้ว่าความว่องไว 139 บวกอีก 25 นะครับ เรื่องการเลี้ยงบอลนี่คือแบบถูกอัพมันเยอะมากๆ เกือบ 140 เลย เรื่องฝีเท้าเนี่ยก็อัพมันเยอะมากๆ การเล่นความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 138 บวกอีก 15 นะครับ พลังการยิงก็อัพขึ้นมา จะมีเรื่องการส่งบอลเนี่ยที่ดูอาจจะน้อยหน่อยแต่ก็เป็นกองหน้าเนาะ อาจจะไม่ได้ส่งอะไรเยอะแยะมากสำหรับเอนดิกนะครับ เพราะว่าตัวจริงเนี่ยมันได้บอลแล้วมันก็ยิงอย่างเดียวครับ ความแข็งแรงครับให้มาเยอะดีอยู่ที่ 111 นะ น่าจะพอเบียดกับกองหลังได้อยู่ ส่วนการกระโดดกับการมงเนี่ยให้มาเยอะโคตรเลยนะ อยู่ที่ 121 กับ 123 ใช่ไหม ถ้าไปเล่นจริงเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน เราก็ต้องไปลองแหละ เพราะว่ามันสูงแค่ 173 นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะบ่งได้หรือเปล่า ส่วนการคุมตำแหน่งนะครับ เรื่องการหาช่องเนี่ยก็ให้มาเยอะเหมือนกันเนาะ คือ stat เนี่ยมันเยอะเกือบหมดเลยเว้ยสำหรับเกมรุกนะครับ มีแค่การส่งบอลเนี่ยที่อาจจะไม่ได้เยอะมากมาย แต่ว่าเส้นโค้งก็ยังถือว่าโอเคนะ อยู่ที่ 91 นะครับ แต่ก็ต้องไปลองกัน ซึ่งแผนนะครับที่เราใช้ก็เป็น 433 Holding ครับ หน้าตาทีมก็จะประมาณนี้ มีเอนดิกเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันในเกม ไปครับผม โอเค มาครับสำหรับเอนดิกตาแรกของเราไล่บอลก่อนเลย หายละ ใจเย็นโรนลโด โอ้โห เชี่ย ยัง save อยู่ เชยแม่งรับติดมือเลยว่ะ เอาจัด ไปเลย ลาม ใช่ไหมครับ โรนลโด เอนดิก เอนดิกน้องชายมาแล้ว เอนดิก เอนดิก เอนดิกซ้าย ซ้าย ซ้าย นี่ไงไซก้อยไปเดียว โอ้โห สบายสบายอะไรเนี่ย แต่ว่าชไมเคิลนี่ช่วยชีวิตเราไว้นะทำให้เราได้สวนกลับนะครับ แต่มันก็ยิงคมเหมือนกันแหละ เอนดิกยิงคมกับโรนลโด ฝั่งตรงข้าม เอาจัด นี่ครับ เลี้ยงมาด้วยความเร็วแล้วก็ไซก้อยเข้าไป สบายสบาย โรนลโดให้มา เอนดิก เอ็นดิกทีหนึ่ง เอ็นดิก ส่งมาก่อนสวย ส่งมาต่อให้แจซินโยแจซินโยเปิดข้ามไปให้เอ็นดิกได้ไหมโอ้โหจะข้ามไปให้เอ็นดิกนะครับมันโล่งไงเมื่อกี้นี้โซกราเตสให้มา เวลา แจโอ้โหแจโล่งแบบนี้มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับนี่ไงโถ่เอ้ยมึงประกบยังไงเข้ามึงวะฮะเจ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ประกบยังไงวะเนี่ย โคตรโล่งเลยครับนี่ไงโอ้โหที่ว่างเป็นทุ่งเลยแบ็กซ้ายมันหายไปไหนวะ โล่งแบบนี้มันจะไปเหลือขี้อะไรล่ะครับ ใจเย็นใจเย็นโยนครับเฮ้ย ชิบหายแล้วดักผิดทางว่ะ เอ้ยโอ้โห เชี่ยแม่งเริ่มเอาแล้วว่ะมันเริ่มเอาแล้วว่ะใจเย็นนะเว้ย แม่งเอ้ยแม่งมาทรงโหดด้วยไงมาครับแจซินโย ให้ไปวิล่า เอ็นดิกให้แจ เอ็นดิกตักข้ามหัวให้เอ็นดิกโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยว่ะตักลูกนี้ ทุเรศจัดให้ไปก่อนครับ โรลองบอง วิล่าขึ้นมาก่อน ค่อยๆเซตบอลครับ ไปครับริวา เอ็นดิก one two กับริวา ริวามาแล้วริวาโอ้โหริวาโดนจิ้มว่ะแม่งเอ้ย อะไร โรนโดโอ้โหมาท่าเดิมเลยเชียร์ละโคตรเร็วโคตรเร็วนี่ไงเซฟได้รอบหนึ่งยังได้ไหมโอ้โหกูลิดไอ้เจ้ามันวิ่งมาตามซ้ำทันโดน2ลูกแล้ว มาเปโลเปโล เข้ากลางไปแจให้เอ็นดิก เอ็นดิกหลอกมาสวยมากเอ็นดิกโอ้โหโอ้โหเข้าเฉยนึกว่าจะออกครับเมื่อกี้นี้แม่งเอ้ยอย่างดีนะที่เข้าชนคานเข้าไปครับเท้าขวานี่คือลุ้นยากหน่อยเท้าขวามัน3ไง นี่ครับหลอกมาสวยมากลูกนี้ หลงเลย หลงไปเลยนี่โอ้โหเอาจัดแล้วก็ปั่นขวาเกือบออกไอเวน มาแล้วอีเวาเข้ากลางมา ให้มาต่อโอ้โหมึงให้บอลอย่างนี้ไอ้เชี่ยโซกราเตส ไปครับกูเด้ กูเด้ให้นี่ไงเอ็ดดิกเอ้าเอ็ดดิกทำอะไรอะน้องไอ้แค่เอ็ดดิกลื่นเกิดอะไรขึ้นวะอุยชิบหายแล้วเอ็ดดิกโอ้โหกรรมการช่วยชีวิตกูไว้เนี่ยเกือบโดน มาครับสัปดาห์ที่2ของน้องเอ็นดิกนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงหายแล้วใจเย็นซาร่านี่ไงเจอรามไปดิ ไปครับริเวา ริเวาโอ้โหมันรู้ว่ะแม่งคือ มึงรู้ได้ไงเนี่ยเอ้ามึงก็พลาดเหมือนกันแหละมาดิเอ็นดิกน้อง ไปเลยเอ็นดิกส่งมาให้ริเวาโอ้โหริเวาความเร็ว โอ้โหความเร็วมึงโดนแบ็ควิ่งแซงเนี่ยนะ ฟีชานี่ไงมันจะมีอะไรล่ะครับ ไปเอ็นดิกน้องชาย เอ็นดิกพาบอลขึ้นมา โอ้โหกูจะส่งให้ใครดีวะเนี่ยไป ริเวา ริเวา ให้เอ็นดิกเอ็นดิก เอ็นดิกนี่ไงเอ็นดิกนี่ไงมาดิ นี่ไงล่ะครับโอ้โห จะลงมาเล่นเกมรับเยอะขนาดไหนก็เจาะเข้าไปได้เอ็นดิกตอกหายหมดอะ มาดิ นี่ครับตอกมาหนึ่งทีก่อนริเวาให้เอ็นดิกแล้วมันไม่ยอมเข้าบอลครับมันเข้าบอลช้าครับไอ้กองกลางตัวรับฝ่ายตรงข้ามอะ ก็เลยโดนยิงเข้าไป easy มันจะแทงช่องไหนช่องไหนล่ะครับอุ๊ยจะมาเจอช่องว่ะแปลกๆแล้วเขาเอาไปโต้ ทำไมแบ็คมันพิ้ววะ ให้มากุลิตใจเย็นช่องไหนเนี่ยโอ้โห มึงจ่ายยาช่องไหนเนี่ย ฮะ มาไงวะ อะไรครับ อะไรครับเวล่าสวยไปโซกราเตสให้มาเปโร เอนดิก เอนดิกน้องชาย เอนดิกซ้ายโอ้โห DKR ยิงไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่วะเจอมันขึงสนามเลยว่ะมันพับสนามบุกเลย นี่ไงสวยไปเอนดิกเอนดิกน้องชาย เอนดิกโอ้โหเอาเอนดิกยังได้อยู่ อะไรอยู่เนี่ย ยังได้อยู่โซกราเตสไป เอนดิก one two ไปรีเวล รีเวลรีเวลมาแล้วรีเวลมาแล้ว จ่ายเข้ามาเอนดิกยิงเข้าไปเนี่ยโอ้โหนึกว่าจะข้ามคานเห็นบอลลอยๆนะครับยังได้อยู่ว่ะเรียกได้ว่ายิงประตูชัยอีกแล้วสำหรับเอนดิกเรา อะไรครับนี่ไงสวยยังได้บุกอีกว่ะยังได้อีก ขออีกสักลูกไป อีกสักลูกไปละอีกสักลูกไป รีเวลเปิดมาโอ้โหไอ้เชี่ยเปิดเรียกจังว่าแรงหมดแล้วดีรีเวลแต่ว่ายังได้อยู่ครับชนะอยู่นะ 2-1 โอเคหลังจากที่ผมไปเล่นมานะครับสำหรับเอนดิกตัวนี้พลังงานเนี่ยแค่4ดาวไปเล่นจริงแล้วนะครับถ้าเราใส่กองหน้าสำรองมาในทีมเนี่ยนาทีประมาณ 80-90 มันก็จะขึ้นเปลี่ยนตัวแล้วนะสำหรับเอนดิกครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถเล่นจบเกมได้นะเพราะว่าผมเอามาเล่นจบเกมเนี่ยหลายตาและนาทีท้ายๆเนี่ยมันก็ดูยังไม่ค่อยหมดแรงนะมันยังมีแรงวิ่งอยู่ครับเพราะว่ามันยังเด็กอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะถ้า skill เล่นได้แบบสบายอยู่แล้วตัวนี้เลี้ยงบอลไปกับบอลดีมากเร็วมากๆเวลาแบบเรากดเลี้ยงธรรมดาใช่ปะมันดูผิวจัดๆเลยว่ะมันอารมณ์เหมือนแบบ มันคล้ายๆเปเล่อยู่นะเวลามันเลี้ยงบอลน่ะความรู้สึกตอนเล่นนะครับเรื่องความแข็งตัวนี้ถามว่าเบียดชนได้ไหมเวลายื้อบอลยื้อฉุดกระชากผมคิดว่าพอทำได้อยู่นะมันจะมีจังหวะที่ผมเลี้ยงไปแล้วก็โดนกองหลังวิ่งตามมาดึงเสื้อข้างหลังนะมันก็ยังครองบอลได้เหนียวแน่นอยู่เรื่องการมงกับการกระโดดเนี่ยคือให้มาเยอะมากๆนะแต่ว่าไปเล่นจริงเนี่ย ผมไม่ค่อยมีจังหวะเปิดสักเท่าไหร่นะแต่พอมีจังหวะเปิดเนี่ยเปิดไปให้มันปุ๊บมันดูเหมือนจะแย่งมงเขาไม่ค่อยได้อะเพราะมันตัวเตี้ยนะครับเอนดิกอะส่วนการทำประตูการปั่นอันนี้คมมากเท้าซ้ายนะเท้าขวานี่ก็คือยิงหนึ่งทีต้องลุ้นหนึ่งครั้งอะ คือเท้าขวาแบบมันจะเข้าไปวะมันต้องคอยลุ้นอะแต่ว่าเท้าซ้ายนี่คือคมกริบสามารถปั่นได้เลยถึงเส้นโค้งเนี่ยจะอยู่แค่91นะครับแต่ว่าไว้ใจได้สำหรับเท้าซ้ายนะเท้าขวาคือไว้ใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เรื่องสมดุลครับตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะว่าตัวเตี้ยนะครับก็ล้มยากครองบอลดีอย่างที่บอกไปผมอยากชมเรื่องการครองบอลมันเยอะมากๆเพราะว่ามันครองบอลดีจริงแล้วก็ไปกับบอลเร็วมากตัวมันพุ่งมากเลยนะเรื่องความเร็วเนี่ยมันก็ให้มาเยอะใช่ป่ะไปเล่นจริงอะ ตัวมันแบบเร็วจัดเลยมันดูพุ่งๆอะขนาดไม่ได้ตอกบอลนะครับเลี้ยงบอลธรรมดามันยังพุ่งเลยครับสำหรับตัวนี้มีพลังแฝงเหนือชั้นมาก็ทำได้ดีเหมือนกันเพราะว่ามันชอบลงมาทำเกมอยู่เหมือนกันนะถ้ามีแฟร์เนี่ยมันจ่ายบอลแบบท่าตอกส้นได้ไงมันก็เฟี้ยวอยู่นะครับมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมันจะวิ่งพลาดเลยครับเอนดิกอะถ้าดูจากที่ผมลากเมาส์นะครับมันจะวิ่งมาแบบอย่างเงี้ยทั่วเลยเว้ยเด็กเห่อบอลน่ะ มันวิ่งแบบทั่วสนามเลยครับแต่ว่ามันก็เป็นตัวอารมณ์เหมือนแบบกองหน้าตัวต่ำก็ได้อยู่นะถ้าเอาไปเล่นหน้าคู่อ่ะมันเอาไปยืนหน้าเดี่ยวมันก็ไว้ใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเอาไปเล่นหน้าคู่ผมว่ามันน่าจะเหมาะมากกว่าสำหรับเอนดิกนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคเป็นตัวที่ พอเล่นได้ละกันนะ แต่ว่าการ์ดเท่ดีนะสำหรับใครที่ชอบดาวรุ่งเนาะเอามาเล่นสนุกสนุกก็สามารถทำได้เล่นแบบขำๆอ่ะแต่ถ้าเอาไปแบบจริงจังไต่ rank อ่ะก็ยากหน่อยเนาะเพราะว่าเท้าเนี่ยมันไม่ดีนะสำหรับเท้าขวาเนาะ ซึ่งราคาเนี่ยเป็นนักเตะปีดาวรุ่งที่ไม่ได้แพงอะไรมากมายเรียกว่า 255 ล้านเองนะครับ จริงๆผมก็ยังกะจะเก็บไว้เล่นอยู่นะ ยังไม่ขายหรอกเอนดิกมันเล่นสนุกดีครับ มันวิ่งเร็วมาก มันวิ่งแบบมันไปกับบอลเร็วจริงอะอย่างกับเปเล่เลยครับ มันคือน้องๆเปเล่เลยสำหรับเอนดิกนะครับ เป็นแบบเปเล่เกรด B เกรด C อ่ะคือเท้ามันสู้เปเล่ไม่ได้เฉย ประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ